ฉันรู้ดีว่าควรรักเธอให้น้อยลง
สวัสดีค่ะ อยู่กันว่าเอิญโตออโต้คาร์นะคะ ในวันนี้เนี่ยมาเรามารู้จักกับแบรนด์ Honda กันมากกว่านะคะ คันนี้เนี่ยก็เรียกว่าโฉบเฉี่ยว แล้วก็เป็นรุ่นที่ minor change แล้วนั่นเองนะคะ นี่คือ HONDA City หนึ่งจุดห้า ตัว V Plus นะคะ แล้วก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่ะ ได้สีเทาเข้มค่ะ แล้วก็ด้านหน้ามีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็สลับกับช่องลมสีดำนั่นเองค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านข้าง แต่ว่าโอ้โหด้านหน้าเนี่ยให้สังเกตว่าได้สเกิร์ตมาจากโรงงานด้วยนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีเทาเข้มสีเดียวกับตัวตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ มือจับคันนี้เป็นโครเมียม แล้วก็เป็นกุญแจ smart keyless ด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดประตูผ่านมือจับได้ค่ะ และ ล้อยางนะคะ โอ้โห ใหม่มากเลยอะลูกค้า ยางได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กคันนี้จะเป็นแบบ two-tone สีบรอนซ์ปัดเงาสลับกับสีเทาเข้ม ซึ่ง match กับสีตัวรถมากๆเลย ขอบ สิบห้า นิ้ว สวยอะนะสภาพดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอิญจะพาไปดูด้านหลัง เอิญบอกกันเลยค่ะว่าโดยรวมของ body ด้านนอกนะคะ เขาจะออกแบบมาได้แบบว่าโฉบเฉี่ยว มีความแบบสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ โอ้โฉบเฉี่ยวเห็นไหมคะ เอิญบอกแล้วว่าเป็นทรงสไตล์แบบสปอร์ตนะคะ คันนี้ด้านบนก็เป็นเสาอากาศครีบฉลามนะคะ กระจกด้านหลังมีระบบไล่ฝ้าค่ะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงกลางนะคะ คันนี้บริเวณของมือจับก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ ไฟเบรกสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ เปิดฝาท้ายแบบออโต้จากรีโมทได้เลย โอ้โห ข้างหลังพื้นที่กว้างเลยค่ะลูกค้าเนี่ยอย่าดูถูกเขานะคะ ถึงเขาจะดูแบบเหมือน body แบบว่า กระฉับกระเฉงในการขับขี่ในตัวเมืองนะ แต่ว่าพื้นที่ใช้สอยด้านหลังเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ก็วางกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้เลย เอิญจะมักเปรียบเทียบกระเป๋าเดินทางให้ เพราะว่ามันจะได้นึกภาพออกเนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านล่าง โอเคค่ะ คันนี้เรามียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า แล้วก็อุปกรณ์การเปลี่ยนยางต่างๆ ก็ยังอยู่ครบค่ะ สะอาดมากๆเลยด้านหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ คันนี้นะคะ ด้านในเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ คอนโซลสีดำแต่มันจะมีสีเทาเข้มเหมือนสีแบบตัวรถด้านนอกเลยอะนะอยู่ตรงกลางด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ใหม่มากด้วยนะคะ ลูกค้า เบาะจะได้เป็นเบาะผ้าจากโรงงานค่ะ สภาพดีใหม่สะอาดยังแน่นนะคะ แล้วก็ตะเข็บต่างๆ ยังเดินดี ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะจ๊ะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบสามก้าน multifunction เรื่องของการปรับเพิ่มเสียงลดเสียงฟังเพลงต่างๆ แล้วก็สามารถต่อเข้ากับบลูทูธโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นปุ่ม Start Push Start นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ มีระบบกันการลื่นไถลเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระจกสี่บานเป็น ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะหน้าจอด้านหน้าตรงนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการฟังเพลง บริเวณตรงนี้เนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยสีดำเงาหรือว่า piano black นั่นเองค่ะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ touch screen ด้วยนะคะ ก็ฟังได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็สามารถต่อเข้ากับช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ถัดลงมาระบบของ แอร์ นะคะ ก็เป็นดิจิตอลนะ ออกแบบมาได้สวยงามเลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างมีช่อง power outlet ให้ค่ะ มีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งค่ะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ เบรกมือจะอยู่ตรงกลางนะคะ มีที่ใส่ของตรงข้างล่างของเบรกมือด้วยนะ แล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำข้างหลังมีอีก ข้างหน้าสอง ตรงนี้อีกสองนะคะ แล้วก็ช่องใส่เอกสารก็ค่อนข้างใหญ่ คือคันนี้ เอ่อ โดยรวมนะคะ สะอาด เรื่องความสะอาดนี่ต้องยกนิ้วให้เลยจริงๆ แล้วก็ใหม่มากๆเลย เพดงเพดานหลังคานะคะ ใหม่มากเลยอ่ะลูกค้า เบาะด้านหลังเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ จากโรงงานเดิมๆเลย แล้วก็สภาพดีมากๆนะคะ เดี๋ยวให้กล้องลองแพนให้ดูก็ได้นะคะ แล้วก็บริเวณแผงของประตู ก็จะมีเป็นการตกแต่งด้วยผ้าเหมือนกัน ซึ่งเป็นลายเดียวกับเบาะเลยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวน้องเอิญจะพาไปดูด้านหน้ากันค่ะ ราคาไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ถูกแน่นอน มา เราไปพร้อมกันค่ะ นี่นะคะ คันนี้เนี่ยโอ้โหสวยเลยค่ะ เดิมๆเลย ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะคะ สีเห็นไหมจะเป็นแบบว่าสีเดิมๆเป็นแบบลักษณะสีแบบด้านๆหน่อยนะคะ ซึ่งแตกต่างกับสีด้านนอกที่เป็นสีเทาเข้ม แต่ว่าจะมีความเงานั่นเองค่ะ อันนี้คือเดิมๆนะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอกก็อยู่ตำแหน่งเดิมด้วยค่ะ รูต่างๆกลมนะคะ เรามาดูเครื่องยนต์กันต่อค่ะ เครื่องยนต์ก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีไม่มีน้ำมันเยิ้ม เครื่องยนต์ไม่เคยยกเกียร์ไม่เคยผ่า จุด mark จากโรงงานยังอยู่ตำแหน่งเดิมเลยค่ะ แล้วก็ได้เครื่องยนต์ i-VTEC เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ก็สามารถขับได้ทั้งในตัวเมืองแล้วก็ออกต่างจังหวัด เอิญว่าเป็นรถที่โฉบเฉี่ยว แล้วก็แบบคือดูรูปทรงกระทัดรัด ขับในตัวเมืองเนี่ยคล่องตัวมากๆนะคะ แต่ว่าก็สามารถขับออกต่างจังหวัดได้สบายๆ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นั่นเองค่ะ คันนี้ราคาที่เราเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าอยากจะได้เป็นเจ้าของนะ รีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของเอกสารการยื่นไฟแนนซ์ก็โทรเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะน้องเอิญฝากข้อความอ่าไม่ใช่ค่ะ น้องเอิญฝากช่องทางแม่เหมือนยังไม่ตื่น ฝาก YouTube ด้วยนะนะคะกด Subscribe กดติดตามกันด้วยค่ะ แล้วก็มีอ่ามี YouTube มี TikTok ไลน์ แอด Facebook เว็บไซต์นะคะ ทุกช่องทางโตออโต้คาร์ของเรามีหมดนะคะ โดยเฉพาะช่องทางเบอร์โทร อยากให้ลูกค้าโทรเข้ามาเพราะว่าอาจจะมีข้อมูลที่แบบอยากจะสอบถามโดยตรงเราจะได้คุยกับฝ่ายขายกันได้เลยนะคะ วันนี้เราลากันไปก่อนค่ะ กับเจ้าคันนี้ Honda City หนึ่งจุดห้า V Plus ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ในรุ่นที่ Minor Change แล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันรู้ดีว่าควรรักเธอให้น้อยลง เพราะฝืนไปก็คงเสียใจอยู่อย่างนี้ มันผ่านไปแล้ว ฉันก็ควรลืมทุกอย่าง อยากจะขอให้มันได้ลบหรือเลือนลางจางหายไปยิ่งดี อยากจะลืม ลืมว่าใจยังคงคิดถึงเธออยู่เสมอ ลืมว่าใจยังคงละเมอถึงเธอคนนี้ ลืมทุกอย่างในหัวใจ ขอเพียงนับจากนี้ไป อย่าได้พบได้เจอ อย่าได้เพ้อถึงเธอก็พอ นึกถึงเธอเมื่อไรฉันได้แต่เสียใจ เห็นเธอดีกับใคร หัวใจก็อ่อนล้า มองผ่านวันนี้ เหมือนจะมีเพียงน้ำตา เมื่อได้รู้ว่าเธอจะไม่หวนคืนมา มารักกันเหมือนเดิม อยากจะลืม ลืมว่าใจยังคงคิดถึงเธออยู่เสมอ ลืมว่าใจยังคงละเมอถึงเธอคนนี้ ลืมทุกอย่างในหัวใจ